สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้รจนาสิพามาเบิ่งไข่ปลาไหลที่เฮาเอามาฟักนะคะ ต่อจากคลิปที่เฮาล้างแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ แล้วก็เอาปลาไหลมาลงนะคะ ถ้าแก่จัดนะคะ พอเฮาเอาออกซิเจนลงประมาณคืนหนึ่งเท่านั้น เขาก็จะเริ่มฟักเป็นตัวน้อยๆนะคะ เป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ต้องใส่หลอดสลิงนี่ละค่ะ ดูด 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 ดูดถุงหุ้มไข่นะคะ ออก เพื่อที่จะให้เขาบ่เกิดเชื้อราเนาะค่ะเนาะ บ่เกิดเชื้อราค่ะ วิธีการฟักไข่แบบง่ายๆนะคะ แบบเตชินท์ฟาร์ม ตอนนี้ก็คือใส่ออกซิเจนนะคะ แทบสิทุกปีเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ใส่ตีจั่งซี้นะคะ ลักษณะน้ำก็สิกระเพื่องนะคะ เฮ็ดให้คล้ายๆกับแม่เขาฟักเขานะคะ คล้ายๆแม่เขากระเพื่องน้ำนะคะพี่น้อง แล้วก็โตลูกน้อยเขาก็จะคลอดออกมานะคะ คลอดออกมาแล้วก็บ่ต้องตกใจเนาะ เพิ่นจะบ่ค่อยกระดุกกระดิกปานใดค่ะพี่น้อง ก็สินอนอยู่ในลักษณะจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ